วันนี้นะคะก็จะพามากินอาหารญี่ปุ่นกันก็คือ หมูทอดทงคัตสึที่ร้านทงคัตสึ วาโกนะคะร้านนี้จะขึ้นชื่อเรื่องหมูทอดทงคัตสึที่อร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญมีกะหล่ำปลีข้าวเติมฟรีด้วยนะคะ หิวแล้วไปกินกินดีกว่าค่ะ อ๋อมาดูตรงนี้แล้วค่ะ มีชุดนาเบะทงคัตสึราดไข่ก็น่ากินมากเลย ว้าว เอาอะไรอีกดี ชุดตัวไหมเอาชุดตัวไหม อ๋อ อันนี้ก็เป็นสำหรับชุดสองคนนะคะ กำลังดี มีให้เลือกมากมาย อ๋อ น่ากินจังเลยหรือจะเอาชุดนี้ดี อ๋อ หิวหิวหิว อันนี้นะคะเราก็สั่งเมนูสองชุด ชุดหนึ่งก็เป็นอินโดโซเทก็จะมีหมูทอดสันนอกหนึ่งแล้วก็กุ้งหนึ่งนะคะ และอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นอ่าทงคัตสึสันนอกกับสันใน นะคะเดี๋ยวมาชิมกันหนึ่งหิวแล้ว น้ำซอสนะคะเขาก็จะมีให้เราตรงนี้ให้เติมนะคะ ตรงนี้จะเป็นซอสใส่ทงคัตสึอันนี้ซอสใส่สลัดผักกะหล่ำ แล้วก็อันนี้จะเป็นซอส ยูสุนะคะ กินใส่กับผักสลัดเหมือนกัน ในเซตนะคะก็จะมีน้ำให้เลือกเป็นแบบ refill นะคะ ชาเย็นชาร้อนนะคะ เป็นชาเขียวเย็นชาเขียวร้อนก็จะอยู่ในเซตเลย ใครชอบกินร้อนเย็นกินเย็นก็สั่งได้ตามสบาย มาเป็นการน่ารักน่ารัก ข้าวเราก็มาแล้วนะคะ ทีนี้ข้าวเขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบเหมือนหม้อเลยหม้อเล็กๆเนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่โอ้เขาจะเสิร์ฟมาเป็นหม้อเลยนะคะ แล้วก็ในนี้เขาจะเขียนแนะนำว่าให้เราอ่ะแบบเหมือนประมาณว่า ให้ทัพพีคนข้าวที่เป็นสุกใหม่ๆนะคะอุ้ยร้อนมากเลย ทัพพีคนข้าวสุกใหม่ๆก่อนนะคะคนเข้าไป ข้างในก็จะร้อนมากเลย เห็นไหมคะ เข้ามาดูใกล้ๆกันได้นะคะ นี่ข้าวก็จะอยู่เนี่ยค่ะเป็นหม้อเล็กๆโอ้โหแบบร้อนๆเลยเขาก็ให้คนข้าวเบาๆเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เราชิม ชิมข้าวที่แบบสุกใหม่ๆได้ พอจะกินนะคะเราก็จะตักออกมาใส่ถ้วยเรา ว่าเราจะกินแค่ไหน อืมอันนี้เราจะกินเบาๆก่อนเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะปิดฝาไว้ก่อน เพื่อที่จะให้ข้าวมันร้อนเหมือนเดิมอยู่ในหม้อ โอเค ในเซตนะคะก็จะมี อันนี้เป็น มิโซะ มิโซะเขาจะน่ากินมากเลย แล้วก็มีหมู อันนี้สันนอก นี่สันในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยดีกว่า ว่าเป็นยังไงเนาะ แต่เราจะลองซอส ซอสสลัดปกตินะคะที่เป็นงาปกติปกติ ใครชอบเยอะชอบน้อยราดตามใจเลยนะคะ ผักกะหล่ำก็กินได้ฟรี อ๋อลืมบอกเขามีอันนี้ด้วย มัสตาร์ด มัสตาร์ดกินกับ Tonkatsu อร่อยดี โอเค เราจะมาเริ่มด้วย เริ่มด้วยสันนอกก่อนแล้วกันเนาะ อืม ดูกรอบมากเลยค่ะ ชิมคัสตาร์ด มีซอส กินทงคัตสึนะคะ อืม อืม แป้งเขาจะทอดกรอบมากเลยข้างนอกแต่พอกินเข้าไปข้างในเนื้อเนี่ย เนื้อจะมีความฉ่ำนุ่มแล้วก็ ของหมูอยู่อร่อยค่ะ ข้าวเขาก็นุ่มอ่ะ นุ่มแบบว่า นุ่มข้าวญี่ปุ่น อืม อร่อยค่ะ ต่อไปเรามาชิมสันในกันนะคะ สันในเขาก็จะหั่นมาเป็นชิ้นอย่างนี้ อิช อืม ตัวชุบแป้งทอดเขาจะกรอบมากเลยเกล็ดเกล็ดขนมปังชุบแบบกรอบกรุบแต่แบบหมูข้างในเขายังแบบนุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื่นของของเนื้ออยู่แบบเนื้อหมูอยู่ อร่อยค่ะอร่อย
เดี๋ยวมาลอง สันนอกทงคัตสึกัน อืมน่ากิน จิ้ม มัสตาร์ดเล็กน้อย แล้วก็จิ้ม ซอส อืม อืม อร่อย เนื้อทอดกรอบแล้วก็ชุ่มน้ำมันเนาะ มัสตาร์ดก็อร่อย จะบอกว่าใครกินทงคัตสึต้องต้องกินคู่กับมัสตาร์ดนะ จิ้มกับ มัสตาร์ดแล้วจิ้มกับน้ำซอสทงคัตสึอะแล้วเข้ากันดี อร่อยอร่อยครับอืมครับ อร่อยอ่ะ ถึงคิวกุ้งเทมปุระโอ้
ตัวใหญ่มาก
หั่นแบบนี้ เดี๋ยวนะนิดนึง กลัวหล่น เออทำไม เอ๊ะ อืม กุ้ง กุ้งเด้งอยู่แล้วก็ ตัวเด็ดของเขาอ่ะคือตัวเกล็ดขนมปังเกล็ดขนมปังมัน มันกรอบกำลังดีอืมกรอบแล้วก็นุ่มแล้วก็มีความชุ่มน้ำมันอร่อยอืม แล้วนี่สันในนะครับ น่ากิน นะ จิ้มอันนี้
เสียงขนมปังกรอบมากกรุบกรุบ
อืม กรอบอืม สันในนุ่ม ชุ่มน้ำมันกรอบ อร่อยได้ได้มาตรฐานทุกอย่างเลย ดี
วันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ คือของอร่อยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งทอดทงคัตสึสันในสันนอกสันในก็จะมีความนุ่มสันนอกก็จะอร่อยติดมันนะคะ ส่วนในตัวขนมปังก็จะแบบกรอบๆตัวเนื้อหมูที่ทงคัตสึก็จะแบบว่ามีความนุ่มชุ่มชื้นอยู่ ชุ่มอร่อยอยู่นะคะสรุปแล้วคืออร่อยทุกอย่างเลยก็คือถ้าใครเป็นคอทงคัตสึก็แนะนำร้านนี้นะคะ ต้องมากินให้ได้เลยตอนนี้มีอยู่ห้าสาขา ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปกินได้นะคะทงคัตสึ วาโกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ Shiny Honey Lovely Journey ค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ